จากวันวานที่พลั้งผิดจนชีวิตพัง หอบความหวัง กลับมาหาหนทางใหม่ สิบห้าปีที่จากพรากเจ้าไปไกล หวังเพียงหา
เจ้าพระยาภักดีและนายล้ำเคยเป็นเพื่อนรักที่หลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน คือแม่นวล แต่แม่นวลเลือกที่จะแต่งงานกับนายล้ำ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะนายล้ำติดสุราจัด จึงทำให้นายล้ำติดคุกถึงสิบปี ก่อนตายแม่นวลจึงฝากลูกสาวคือ แม่ละออ ไว้ให้กับเจ้าพระยาภักดีดูแล เจ้าพระยาภักดีดูแลแม่ละออเหมือนลูกในไส้ แต่โกหกว่าพ่อแท้ๆนั้นได้เสียไปนานแล้ว
เจ้ามีเหตุอันใดถึงมาพบเจ้าพระยาภักดี
ข้าเป็นเกอเก่าของเจ้าพระยาภักดี ข้าจะมาขอพบลูกสาวข้า
เจ้าเป็นใคร หน้าคล้ายนายล้ำ สหายเก่าของข้าเมื่อสิบปีก่อน
ข้าคือนายลำ สหายของเจ้า
เชิญนั่ง เชิญนั่ง เจ้าไปทำอะไรมาชีวิตเจ้าถึงเป็นอย่างนี้
ข้าติดคุกมาสิบปี
เจ้ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรถึงมาพบข้า
ข้าจะมาขอพบลูกสาวของข้า
ท่านทราบหรือยังแม่เราจะแต่งงานแล้ว
ข้าทราบแล้ว แต่งตอนไหนล่ะ
เร็วๆนี้
เมื่อไหร่
เร็วๆนี้ นั่นไงแม่ละออลูกสาวของข้า มานี่ก่อน
เพคะคุณพ่อ
มีคนมาขอพบเจ้า
ใครเหรอคะคุณพ่อ นี่คือใครเหรอคะคุณพ่อ
สหายเก่าพ่อเมื่อสิบปีก่อน
แปลว่าคุณน้าต้องเคยเจอท่านแม่ของหนูใช่ไหมคะ แล้วคุณน้ารู้จักท่านแม่ของดิฉันไหมคะ
รู้จัก ข้ารู้จักเป็นอย่างดี
แล้วท่านพ่อของฉันที่เสียไปแล้วล่ะคะ คุณน้ารู้จักไหม
ถ้ามีใครบอกว่าพ่อเจ้าเป็นคนไม่ดีเจ้าจะเชื่อหรือไม่
ไม่เจ้าค่ะ ฉันดูจากรูปก็เหมือนเป็นคนดี เอ้อ คุณพ่อได้บอกเรื่องที่ดิฉันจะแต่งงานให้คุณน้าฟังหรือยังคะ
รู้แล้ว ยินดีด้วย
คุณน้าต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ได้
งั้นดิฉันขอลานะคะ
ข้าขอลา ข้า พรุ่งนี้ข้าจะไปพิษณุโลก
เอาเงินนี่ไปใช้สิ
ไม่เป็นไร
เถอะน่า
เดี๋ยวข้าจะทำงานสุจริต
ดีแล้ว
จากวันวานที่พลั้งผิดจนชีวิตพัง
ข้าพเจ้านายล้ำ ข้าเห็นว่าแม่ละออเป็นคนดี
หอบความหวัง
ไม่เหมาะสม
กลับมาหาหนทางใหม่
ที่จะเป็นลูกคนเลว ต่ำช้าเยี่ยงข้า
สิบห้าปี
ข้ารู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก
ที่จากพรากเจ้าไปไกล
ที่ข้าทำตัวเลวต่ำช้า ด้วยรักและคิดถึงนายล้ำ
หวังเพียงให้
ข้อคิดที่ได้
ลูกเลี้ยงดูเมื่อชรา
หนึ่ง เมื่อมีครอบครัวแล้ว ควรรักและดูแลครอบครัว
แต่พอเห็น แม่ลอเจ้าช่างสวย
สอง ควรให้ความสำคัญของการให้ความรักที่ดี
เกียรติยิ่ง
สาม
ส่งเสริมด้วยวาสนา
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สี่ การอบรมเลี้ยงดูที่ดี
เจ้าเชื่อมัน
ทำให้งามทั้งรูปกาย
ว่าพ่อเจ้า
กิริยามารยาทและจิตใจ
ผู้จากลา
ห้า
เป็นคนดี
เกิดเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งควรมีความละอายต่อชีวิต
เล่เธอค่าในหัวใจ จะให้พ่อคนนี้
สวัสดีค่ะวันนี้หนูมาสวัสดีค่ะวันนี้หนูมาเที่ยวที่ปราสาทนครวัดนะคะที่ประเทศกัมพูชานะคะตอนนี้กัมพูชาน่ามามากเลยค่ะมากันเยอะๆนะคะ